สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสาธิตการเสียบยอดมะนาวนะครับ ก็คือมะนาวแฟนซีนะครับ ต้นตอเป็นแป้นพิจิตรนะครับ ดกมาก ต้นพันธุ์ที่จะมาเสียบพันธุ์ดีคือ มะนาวแป้นพวงบ้านแพ้วนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ มีดังนี้ ก็คือแอลกอฮอล์นะครับ cable tie นะครับ เทปพันนะครับ พันกิ่งนะครับ มีดคัตเตอร์ แล้วก็ กรรไกรตัดกิ่งนะครับ แล้วก็คีมตัดนะครับ cable tie ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็กระดาษนะครับ ไว้ที่จะห่อเวลาโดนแสงนะครับ แล้วก็เชือกฟางด้วยนะครับ ขั้นตอนมีดังนี้นะครับหนึ่งเราก็ต้อง ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ พ่นแอลกอฮอล์ที่ใบมีดก่อนนะครับ เพื่อ เป็นการทำความสะอาดใบมีดนะครับ จะได้ไม่ติดเชื้อที่บริเวณต้นนะครับ นี้เราก็จะมาติดตรงนี้นะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดยอดออกไปเลยนะครับ ทีนี้ มีการผ่านะครับ เราต้องมาผ่ายอด พันธุ์ดีผ่าครึ่งนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะ โดนมือได้นะครับ ตรงกลางนะครับ ผ่าลงไปนะครับ ประมาณสัก1 นิ้วนะครับ ผ่าลงไปนะครับ ผ่าลงไปนะครับ ตรงกลางนะครับ ผ่าลงไปนะครับ ทีนี้ เราก็จะมา ลอดยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดพันธุ์ดีเราก็จะ ดูนะครับ เราจะประมาณไหนนะครับ ให้เป็นรูป ปากฉลามนะครับ ปากฉลาม นี่มันกิ่งมัน ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ อาจจะ นิดนึงนะครับ มีความยากนะครับ พอได้ปากฉลามแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเสียบลงนะครับ ในต้นพันธุ์นะครับ พันธุ์ดีนะครับ เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปให้แผลสนิทกันนะครับ เสียบลงไป นี่มันก็จะมีระยะนิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับทำไงเราก็ต้อง มีการล็อกนะครับล็อกกิ่งพันธุ์ดี นะครับ กิ่งพันธุ์ดี นะครับแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ cable tie นะครับล็อก ดูนะครับให้สนิทนะครับ แผล เราจัดระเบียบให้สนิทนะครับ ทีนี้เราก็สนิทนะครับ ทีนี้ แผลสนิทแล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่นดู นะครับ ทีนี้ก็ ตัดนะครับให้เรียบร้อย ตัดนะครับ ทีนี้ มาพันด้วย เทปนะครับ เทปพันนะครับพันขึ้นนะครับ พันขึ้น พันขึ้นนะครับ เทปมันยืดแล้วมันขาดเร็วหน่อยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ พันหุ้มแผลไว้ป้องกันการคายน้ำนะครับ นี่ก็ แล้วก็พันไว้ที่กับตัวกิ่งนี้นะครับ เก็บสายนะครับเก็บ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ ครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำนะครับเราก็จะหุ้มโดยถุงนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ จะเขียนวันที่ไว้ด้วยนะครับถุงพลาสติกนะครับ นี่ก็ เราก็จะใช้ตอฟางนะครับ ฟางนะครับ ผูกนะครับให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำนะครับผูกไว้นะครับ แน่นเลยครับ แน่นๆเลยนะครับ นี่ป้องกันการคายน้ำนะครับ ทีนี้ว่า แน่นขนาดไหนนะครับก็ดูว่าขยับไม่ได้นะครับ หมุนไม่ได้นะครับทีนี้ถ้ากิ่งพันธุ์เราอยู่กลางแจ้งนะครับให้ครอบด้วยถุงกระดาษนะครับให้เขียนวันที่ไปด้วยนะครับประมาณ3 สัปดาห์นะครับเราจะมาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้กลางแจ้งเราคุมไว้เพื่อป้องกันแสงนะครับ สำหรับการ เสียบยอดนะครับ มะนาวแฟนซีนะครับในวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆต่อไปเราจะมาแนะนำให้อีกนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ